วันนี้ ขอไปซื้อโทรศัพท์จะเอามาทำกล่องสุ่ม ขอไปซื้อ iPhone จะเอามาทำกล่องสุ่ม หนูได้เหรียญปู่มาสองเหรียญบูชาได้ไหมคะได้ค่ะ สวยมากวันนี้ขอบคุณค่ะวันนี้แบบตาเหมือนจะหลับนิดนึงนะคะเพราะว่าคอนแทคแห้ง ทักไลน์ไปแล้วไม่มีคนตอบเดี๋ยวแอดมินตอบลูกค้ารอสักครู่นะคะ ว้าว หินถูกหวยค่ะลูกค้าหินถูกหวย จึก เก้าหกเจ็ดสี่น้อยวันนี้หินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ